สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินกวางโจวมาต่อเครื่องนะเพื่อจะบินไปรัสเซีย ไปทำตามฝันอีกสักหนึ่งทริปก็คือเราไปดูแสง ออโรรากันที่เมืองเมอร์มังนะ เมืองเมอร์มังเนี่ยก็อยู่แถบแบบ Arctic Circle นะ เราก็จะไปแวะ Moscow กับ Saint Petersburg ด้วยนะ เราจะเที่ยวในแบบของเรานั่นแหละ อาจจะแบบ เมืองหน่อยแบบที่เราไม่เคยทำนะเราก็จะแบบเที่ยวใน รูปแบบของเราเองนะ เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไปกันเลย ถึงแล้ว ยู เอส เอส อาร์ ศูนย์องศาข้างนอกซ้อมหนาวแล้วกัน
สนามบินชื่อ
เซมันติเยติเยโว สักอย่างนึง สมัติเยโวโอเค กระเป๋ามา
เป่ามาแล้ว
ถือว่าเราชนะ
กระเป๋า เป่ามาแล้ว ไป นี่รถไฟ Train to Moscow อ่ะชัวร์ฮู
Go to Rimskaya. Rimskaya? Go to? อยากได้ อยากได้แล้วยอมได้แล้ว
แล้ว เย็นแล้ว มีข้างบนด้วย
ไอ้เหี้ยพวกกูหยิบกล้อง
ชุ ไอโต
ถึง Moscow แล้วครับพวกเรา เย่ ทริปนี้เราจะไปดู หรือตามล่าแสงเหนือ หรือที่เขาเรียกกันว่า Aurora Hunting นะครับ ก็ จะไปเมืองมูมัง ซึ่งอยู่แถบ Arctic Circle แต่ว่าก่อนที่มันจะถึงตรงนั้นนะเราต้องผ่าน Moscow Saint Petersburg ก่อนนะ เราก็จะแบบ ไม่ปล่อยให้ระหว่างทางว่างเปล่า ก็จะเที่ยวไปเรื่อยแหละ จบวันที่หนึ่งนะครับสำหรับการเดินทางวันนี้นั่ง นั่งเครื่องจากกรุงเทพมากวางโจวสามชั่วโมง แล้วก็ มาเวียกวางโจวมันสองชั่วโมงครึ่ง แล้วก็นั่งเครื่องต่อจากกวางโจวมา Moscow แปดชั่วโมงครึ่งอ่ะ โอ้โห คือแม่ง ยี่สิบชั่วโมงอ่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่เดินทางจากกรุงเทพมาก็ ยุโรปแรกนี่มันไกลจังเลยวะยุโรปแรกของผมเนี่ยคือแบบเออตอนแรกก็ รู้แหละว่ายุโรปมันไกลแต่ไม่นึกว่าแม่งแบบ ไกลขนาดเนี้ยก็นอนกันที่ในเซนนะก็จองไว้จากเซนโฮเทลแล้วก็ นั่งรถไฟมารถไฟแม่งก็งงๆหน่อยสถานีมันก็ไม่ได้บอกอะต้องมีแอป รถไฟคอยช่วยนะคนอย่างเงี้ยดี เออ แต่แอปรถไฟมันก็อัปเดตตลอดนะว่าเราอยู่สถานีไหนสถานีไหนเงี้ยใช้คู่กับแอปแบบยานเด็กแมปของมันอีกอันหนึ่ง วันนี้พักผ่อนก่อนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าหน่อยออกไปเดินเล่น แล้วก็พรุ่งนี้เราจะขึ้นรถไฟ ไปเมือง Saint Petersburg ตอนเย็นนะ ไปนอนบนรถไฟครั้ง เอ่อรถไฟรัสเซียแล้วกัน ไปกันเลย local นี้ก่อนเลยไหมล่ะ ง่ายดี
เฮ้ยนี่อาหารจีน อันนี้ก็ได้นะ
local อาหารเขาแหละ
เออ
ก็คือ
Thank you
น้องบ่าวมันหล่อนะ มันหล่อไม่เบา
นี่มื้อแรกคือ
มื้อแรกคืออาหาร local เลย ลองดูนะ แต่เราว่าน่าจะโอเคเพราะว่าเชฟหล่อ
เออ คนมา คนมาจดออเดอร์ก็หรอ
น้องไอ้ ไอ้น้องบ่าวก็หล่อไอ้เหี้ยหล่อทุกคน กูหมองเลยทริปนี้
นี่
เนื้อ
เป็น
ขาดจานอยู่ตอนนี้จานอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นเออซุปเนื้อซุปเนื้อ
กินได้เลยนะโยกถ้าจะกินได้กินเลย
ชุบ อันนี้เป็นเหมือน
เกี๊ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เกี๊ยว
เกี๊ยว
เออเกี๊ยว เกี๊ยว
เอาช้อนขึ้นมาหน่อย
อ่ะ
กินเลย
อุ้ยเขาใส่ไอเนี่ย ผักชีลาวอ่ะ
อย่ามาตั้งไกล อย่ามากีฬา
กินผักชีลาว
ใช่ใช่มันกินกินผักชีลาวนี่อันนี้เหมือนแบบคล้ายๆแบบ เสี่ยวหลงเปาเนาะแต่มันมีแบบสลัดด้วย อันนี้สลัด เขาล้วง โอเค ได้
อืม
ปลาหมึกโอเค อืม กับผู้ช่วย
สลัด
อ๋อเซ็นสดแล้วก็ถ่ายรูปไปใช่ไหม
อืม
ได้ได้ได้
โอ้ย เราก็มาที่ร้านกาแฟ ใกล้ๆกับที่พักเราแถวริมสกายานะ ซึ่งแม่งเมนูเป็นแมวเว้ย เห็นปะ น่ารักมากมึง กาแฟก็ดีนะ พี่บ่าวเขาหน้าดุแต่ตั้งให้อาหารแมวแล้วก็แมวทั้งร้าน นี่พี่บ่าวเห็นปะ เออ
รอเลเซอร์
เพลงอย่างล็อกเจ้าของร้านนั่งเล่นแมว ทริปนี้เราวางแผนไว้ว่าเราอ่ะจะกลับมาเที่ยว Moscow ก่อนกลับไทยครับ วันนี้เรามีเวลาประมาณครึ่งวันนะ เราก็เลยเลือก redsqure กับ โบสถ์เซนต์เบซิลก่อนฮะ นี่เราก็แบบมาเดินเล่นกันกลางวันก่อน เพราะเย็นนี้เราจะขึ้นรถไฟไป Saint Petersburg กัน นี่มีรถตู้รัสเซียกันนะ
สวยไหม
สวยมากแต่หนาวอ่ะเย็น เซนต์เบซิล Cathedral อันนี้ที่เขาบอกว่าคนออกแบบสร้างเสร็จก็โดนควักลูกตา ผมไม่อยากให้ไปสร้างที่อื่นอีก
ที่จะมาแล้ว
Moscow พอแล้วนะเบซิลพอยัง ไฟแห่งการรำลึก มีน้องทหารสองคนยืนอยู่ซ้ายขวาอย่างนิ่ง ตอนแรกนึกว่าหุ่น ก็หุ่นนะ
ก็ไม่คน
คนเหรอ เออ ไฟนี่จะไม่ดับนะ เพราะว่า เขาเติมตลอด
หนีหนาวมาเที่ยวห้าง
ตรงนี้ก็คือกลุ่มนะ อยู่ติดกับ redsqure ก็แบบถ้าเกิดเดินข้างนอกหนาวๆในเนี้ยมันก็จะแบบ มีตึกล้อมรอบไงบังลมก็แบบโอเคหน่อย ถ้าเป็นห้างใหญ่ก็น่าจะเบอร์หนึ่งของ
อุ้ย
Moscow แล้วล่ะ และนี่ก็คือ ร้านไอติมในกลุ่มที่คนกินเยอะ เขาบอกใครมาก็ต้องกินอ่ะ หนึ่งโคนร้อยห้าสิบรูเบิลก็ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทกลมๆ เห็นปะใครๆก็มา ไหนดูหน่อย ว้า เออ เอาเถอะเขาบอกว่าต้องกินมาเนี่ย
ตามมาอีกแล้ว
แบบละลายช้า
ไม่รู้
ป้ามองเห็นเปล่า
Chocolate chip this one
อันเดียว เขาบอกว่าอันเดียวเมื่อกี้
อันเดียว
มองอันเดียว
ได้สักที ร้อยห้าสิบ ช็อกโกแลตชิพ
เขาบอกว่าอันเดียว ตอนนี้เราก็มาที่โรงอาหารสักหนึ่งโรงอาหารนะ ใกล้ๆกันเลย square อยู่ตรงห้าง ห้างแถวๆโฟร์ซีซั่นอะตรงข้ามโฟร์ซีซั่นชั้นล่างสุดลบสามชั้นล่างสุดนะ minus three floor ก็จะเป็นแบบ food court แต่ food court เขาอะก็จะเป็นร้านอาหารที่แบบเป็นแบรนด์อะเยอะเหมือนกันนะ เค เอฟ ซี อะไรเงี้ยแต่ที่นี่ก็เป็นโรสต้าแล้วก็มีร้านเวียดนาม ร้านชวาม่า ร้าน wrap ต่างๆนะ ลองแบบเลือกสรรดูเดี๋ยว insert ให้ดูเบาๆ
เปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่ซูเปอร์สิ เป็นฟาสต์ฟู้ด
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถไฟจากโกไปเซนต์ปีเตอร์นะ ตอนนี้มาถึงสถานีโลโกโมทีฟแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหน้าชานชาลากันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง ตรวจกระเป๋าก่อน สถานีรถไฟในเมือง Moscow นะ เราจะนั่งรถไฟจาก Moscow ไปที่เซนต์ปีเตอร์ เข้ามาก็จะเป็นแบบคนนั่งพักคอยเยอะๆ ตรงไหนก็มีตู้กดน้ำอะไรแบบเนี้ย เดินลงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นเหมือนกับออฟฟิศ ออฟฟิศเหมือนคนมารออะไรแบบเนี้ย เข้ามานี่ก็เป็นช่องขายตั๋ว ตรงนี้ช่องขายตั๋ว มีตารางรถ ตรงตารางเนี่ยที่ลุงเขายืนอยู่ใช่ป่ะ ตรงด้านบนขวาตรงนี้ก็จะบอกเลขที่ว่าแบบเราอยู่ชานชาลาไหนรถออกกี่โมงอะไรแบบนี้ไปดูใกล้ๆ อ่า เนี่ยอย่างตรงเนี้ยก็คือขบวนรถ เวลาเราจองออนไลน์มาด้านหน้าก็จะมีขบวนรถ แล้วก็ด้านบนตรงนู้นเป็นพวกชานชาลาเวลาออกอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องมาแมทชิ่งกับตรงนี้ ป้ายตรงนี้เขาจะบอกว่าเราอยู่ชานชาลาไหนไปขึ้นตรงไหนเห็นไหมสามสี่ อันนี้ชานชาลาห้าเลี้ยวขวาสามสี่เลี้ยวซ้าย เออประมาณนี้ นี่ช่องขายตั๋ว ด้านในเข้ามาก็มีที่ขายข้าวด้านบน เบอร์เกอร์ ราคาไม่แพงนะ ราคาโอเคเลย ของเรานี่ทางออกสามสี่ตามตั๋วเนี่ย ตามพ่อหนุ่มเด็กคนนี้ไป Thank you ล็อกล็อกซา นี่น่าจะเป็น รถเป็นตู้นะ ตู้ที่สิบสองอะไรเงี้ย คือแม่งไม่มีภาษาอังกฤษเลยอะ <laughs> มัวล้วนๆ แต่ว่าของเราก็ อาศัยดูเลขเอา ของเราตู้สาม เดินกันยาวๆ วันนี้เราจองมาเป็น เป็นตู้แบบ hard sleep นะ hard sleep เป็น ห้องนอนสี่เออเป็นสี่เตียง แต่ว่าไม่มีห้องเป็นม่านปิด แล้วก็เป็น เป็นม่านกั้นสี่ห้อง อ่าใช่ คือรถไฟต่างประเทศอะไม่ต้องกลัวอันตรายเลยแม่งแทบไม่มีแบบ ความอันตรายเลย นี่ มาแล้วรถไฟ yes ว้าวสวยนะคนอื่น ผู้หญิงสวยจัดอะประเทศเนี้ยผู้ชายแม่งก็หล่อ เด็กเด็กนี่แม่งยังหล่อเลยเฮีย ปรากฏว่าเราดูผิดเลนว่ะ เราต้องเลนสามเดินย้อนกลับมาใหม่ ตู้ห้าแล้วครับ ตู้ห้า ของเราตู้สาม อันนี้หกเห็นป่ะเขาจะบอกบนรถก็บอกตู้หก หันไปหนึ่งตู้นี่ตู้ห้า เย่ นี่ นี่ตรงนี้ตู้สามพันวันนี้ห้าสิบอันนี้ที่นั่งศูนย์สามสาม ดูคนเนี่ยต้องแบบมารอให้พี่เขาตรวจตั๋วเนี่ยพี่เขาจะตรวจตั๋วตรงนี้แล้วก็จะมีพาสปอร์ต ว้าว ถึงแล้ว ใช่
ทำไมอ่ะ ก็นอนได้
ดีนะเกียม power bank จริงๆเปิดมันใหญ่มีถุงนอนกูว่าจบแล้วนี่หว่า
ไม่นี่ อ่ะ
ดีใจได้นั่งรถไฟ
ไป หมอน จะได้นอนรถไฟ
พร้อมนอนแล้วนี่เอาเดี๋ยวหมอนหมอน หมอนคู่กาย
ไปฉี่สักรอบหนึ่ง
เยี่ยมชุด นี่ผ้าห่ม
ไปดูห้องน้ำกัน อืมมีระเบิด เฮ้ยข้างในมี นี่เหรอ มีระเบิด มีระเบิดขอเคลียร์ระเบิด น้ำก่อน ไม่มีไฟเลย
เมื่อกี้ ตอนจับตรงเนี้ยจับขึ้น จับตีน <laughs> จับตีนห้อง
จับตีนพี่ห้องข้าง
จับตีนที่ห้องข้าง เขาก็สะดุ้งกูก็สะดุ้ง ดีไม่ใส่
ตอนนี้นอนก่อน พรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะถ่ายให้ดู
นอนแล้วนะวันเนี้ยเพราะว่า ถ้าพูดมากแม่งรบกวนคนอื่นเนี่ยนอนเนี่ยชั้นบนเนี่ยข้างล่างอีกสองเตียง พรุ่งนี้เช้าว่ากันดีกว่า นะพรุ่งนี้เจอกันก่อนถึงเซนต์ปีเตอร์
Good night
บ๊ายบาย
ผ้า เบบซี่ถอดเสื้อ
ที่นอนของเราที่นอนของเรา เจห้องข้างกับพี่บ่าวข้างบน พี่บ่าวนอนข้างบนตรงนี้ น้องนอนตรงนี้เป็นไง อย่างเท่ เราก็นอนกันสี่เตียงฝั่งนี้ อยู่ข้างทาง
เหมือน
รถไฟนอนนะไม่ว่าจะเส้นทางไหนของรัสเซียนะคือ เราจะต้องแบบเก็บเตียงเอง จริงๆแล้วอ่ะที่อินเดียที่ผมไปมาก็เหมือนกันนะเป็นรถไฟนอนเราต้องเก็บเตียงเองแล้วก็เอามาให้ นายตู้ที่ต้องดูแลตู้โบกี้ของเรา แล้วก็ของมาคืนป้า จ้า
วางไว้
This water right? ร้อน ตรงเนี้ยที่เขา
นี่น้ำร้อน
น้ำร้อน
ร้อนจริง
แบบ โซเวียตสไตล์อ่ะก็คือมาม่าอะไรก็เอาตรงนี้ได้
ห้องแม่บ้าน
มาบ้าน
ไป
แล้วข้างๆเมื่อกี้คือเราเอาผ้าปูอ่ะมาคืนเขากลับไป
หนาวไหม หนาวเออ ซี่ ซี่ไปแล้ว
ยุโรปปะ ยุโรป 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 ก็ ถึงสถานีรถไฟ Moscow ที่เมือง Saint Petersburg แล้ว หนาวดีว่ะ ต้องให้ร้อน bye bye
ไป
เจเขาก็แบบช่วยแบบมาคุยกับเรานะ กลัวเราว่าแบบไม่รู้ว่าน้ำร้อนอยู่ไหนอะไรแบบเนี้ย เป็นนายตู้รถไฟที่แบบเรานั่ง เจก็พยายามแบบมาบอกใช้ห้องน้ำอะไรเงี้ย เจน่ารักมาก
ไป